สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิววิธีการใช้ แปรงสีฟัน Philips นะครับ แปรงสีฟันไฟฟ้านี่มันก็จะเป็นคลื่น supersonic นะครับ เวลาแปรงอ่ะก็ไม่ต้องแปรงแบบแรงมาก เพราะว่าจริงๆตัวเครื่องอ่ะมันจะสั่นอยู่แล้ว ถ้าลองใช้ครั้งแรกอ่ะจะเวลาใช้แปรงอ่ะจะรู้สึกแบบจั๊กจี้มากนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแปรงแรงมาก วิธีการ ใช้แปรงก็จะเหมือนแปรงปกตินะครับ ก็คือ เรา เอียง ขนแปรงอ่ะให้มันอยู่ 45 องศากับเหงือก นะครับ ฟันล่างก็คือ กดลงนะครับ แต่ถ้าฟันบนก็คือหงายแปรงขึ้นให้ทำมุม 45 องศานะครับ ไม่ต้อง กดแรงนะครับ ก็กดสวิตช์นะครับ แล้วก็ มันจะมีจับเวลาให้นะครับเราก็ดูว่าถ้า ด้านล่างด้านหน้าเนี่ยก็ใช้เวลา 30 นาที มันก็จะสั่น 1 ที 30 วินาทีมันจะสั่น 1 ที แล้วก็ด้านใน 30 วินาทีสั่น 1 ที แล้วก็เปลี่ยนไปด้านบนด้านหน้า ก็สั่น1 30 วินาทีก็จะสั่น 1 ที อย่างเงี้ยพอครบทั้ง 4 ด้านมันก็จะเป็น 2 นาทีพอดีนะครับ ก็เป็นระยะเวลาการแปรงฟันที่เหมาะสม เลื่อนเนี่ยค่อยๆเลื่อนหน่อยนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องกดแรง เนี่ยสั่นเตือนนะเราก็เปลี่ยนมาเป็น ฟันบนหน่อย ไปแล้วนะครับ 2 นาทีพอดี ครับ ก็ข้อควรระวังก็คือว่าอย่ากดแรงแรงกับ เหงือกนะครับ เพราะว่าถ้ากดแรงไปเนี่ยมันจะทำให้เราเหงือกร่นนะครับ แล้วมันก็จะ ทำให้แบบเกิดอาการเสียวฟันได้นะครับ โอเค